สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน กลับมาพบกับคุณครูป๊อปอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สำหรับวันนี้คุณครูป๊อปจะมาสอนเรื่องอะไรนั้น เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องคำพ้องรูป เด็กๆอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าคำพ้องรูปคืออะไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลย คำพ้องรูปหมายถึงคำที่เขียนเหมือนกัน แต่อ่านต่างกัน และมีความหมายไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำพ้องรูปกันเลยค่ะเด็กๆ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ อ่านว่ากะรี ซึ่งมีความหมายก็คือ ช้าง ตัวอย่างที่สอง อ่านว่ากรี ซึ่งมีความหมายก็คือ กระดูกแหลมที่หัวกุ้งนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันค่ะเด็กๆในภาพที่หนึ่งนะคะ อ่านว่าเพลา ซึ่งมีความหมายก็คือ แกนของล้อ ตัวอย่างที่สอง อ่านว่าเพลา ซึ่งมีความหมายก็คือ เวลานั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ ในภาพที่หนึ่ง อ่านว่า ปักกะเป้า ซึ่งมีความหมายก็คือปลาปักกะเป้านั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สอง อ่านว่า ปักเป้า ซึ่งมีความหมายก็คือ ว่าวนะคะ ตัวอย่างที่สี่ค่ะ ภาพที่หนึ่ง อ่านว่า ปรัก ซึ่งมีความหมายก็คือ เงิน ตัวอย่างที่สอง อ่านว่า ปะรัก ซึ่งมีความหมายก็คือ พังนั่นเองค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ในภาพที่หนึ่ง อ่านว่า สะ ซึ่งมีความหมายก็คือ แอ่งน้ำขนาดใหญ่ ตัวอย่างที่สอง อ่านว่า สระ ซึ่งมีความหมายก็คือ เสียงในภาษาไทยมี สามสิบสอง เสียงนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรื่องคำพ้องรูปไม่ยากใช่ไหมคะ สรุปนะคะ คำพ้องรูปก็คือคำที่เขียนเหมือนกัน แต่อ่านแตกต่างกัน และมีความหมายที่ไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ คุณครูอยากฝากให้เด็กๆ ตั้งใจเรียน และหมั่นทบทวนบทเรียนเป็นประจำ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ